สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สามการกักตัวค่ะ อาหารเช้าข้าวต้ม อาหารกลางวันมีต้มอะไรเนี่ย ต้มไก่ ไข่ตุ๋น น้ำส้มกล้วยหอมค่ะ ณัฐพรไม่ได้กินอาหารเช้า เพราะว่ากินกาแฟไปแล้วค่ะ แล้วก็นอนดึกมันยังเจ็ตแลกอยู่เนาะ เมื่อคืนนอนตีไหนไม่รู้ <laughs> อินเทอร์เน็ตก็ไม่มีเมื่อคืนนี้ก็เลย ดูหนังดูโทรทัศน์ ฝนตกแรงเมื่อวานนี้ ฟ้าผ่าอินเทอร์เน็ตไม่มีช่างเข้ามาซ่อมแล้ว แต่ซ่อมไม่ได้เมื่อคืนนี้เพราะว่าทางโรงแรมเขียนข้อความมาบอกส่งกระดาษปริ้นมาให้ ว่าเขาจะมาซ่อมวันนี้เสร็จบ่ายโมง ณัฐพรก็เลยดูหนังดูละครดู <laughs> ภาพบอคอแตกไปเลยนะคะ นี่ก็เลยมาโชว์อาหารเช้าอาหารเที่ยง เพราะณัฐพรสั่งจืดๆค่ะ เพราะเรากินเผ็ดไม่ได้กินอ่อนๆ มาค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นณัฐพรรีวิวให้ดูอีกหนึ่งหนึ่งครั้งหนึ่งทีนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ อาหารเย็นมาแล้วค่ะ มีลำไยมีไข่สองฟอง มีแกงเขียวหวาน ครบสามมื้อเลยค่ะวันนี้ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ อีกสิบเอ็ดวัน อดทน เดี๋ยวก็ได้ออกไปแล้ว อดทนท่องไว้ ท่องไว้ <laughs> ท่องไว้ อดทน อินเทอร์เน็ตก็มาแล้วก็หาย หายแล้วก็มา มาแล้วก็หาย หายแล้วก็มาเป็นทั้งวันช่างมาซ่อม ฟ้าผ่าเมื่อวานฝนแรง ทั้งโรงแรมไม่มีเน็ตเล่น พอมีเน็ตก็ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย โอ้ย ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ทำใจเอาเนาะ ไม่ใช่ออกไปใส่ซิมการ์ดไทย ตอนนี้ก็ยังไม่มีซิมการ์ดไทย มีแต่ซิมของเยอรมันก็มีไว้ตามมีตามเกิดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปก่อนละค่ะทริปนี้